ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ จะพามาชม เหรียญแสนโภคทรัพย์หลวงปู่แสนปสันโน วัดบ้านหนองจิก ปี หกสิบ และเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นของหลวงปู่แสนที่แท้ทันหลวงปู่แสนท่านได้ปลุกเสกครับ และเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมและน่าเก็บบูชามากๆเลยครับ มาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่องก็จะเขียนว่าเหรียญแสนโภคทรัพย์ หลวงปู่แสนปสันโน วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และมาดูหน้าเหรียญนะครับ หน้าเหรียญก็จะเป็นรูปพระแม่นางกวักนะครับ และก็มีรูปถุงเงินถุงทองวางซ้อนกันอยู่สามใบนะครับ บริเวณถุงเงินถุงทองพิมพ์ว่าก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีโค้ดเก้าหลายตัว และหน้าเหรียญมีต่อโค้ดและหมายเลข run number ด้านล่างพิมพ์คำว่าเหรียญแสนโภคทรัพย์ มาชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปใบโพธิ์นะครับ แล้วก็มียันอักขระด้านในครับ และพิมพ์คำว่าเหรียญโภคทรัพย์ร่วมสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ วัดบ้านหนองจิก อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ส่วนด้านล่างของก้านใบโพธิ์นะครับ ก็จะพิมพ์ว่าหลวงปู่แสนครับ และเหรียญรุ่นนี้ก็ได้ถอดแบบมาจากเหรียญโภคทรัพย์นางกวักหลวงปู่หมุนปี สี่สาม ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และวันนี้ก็จะพามาชมความสวยงามกันทั้งหมดสักหกเนื้อนะครับ เป็นเหรียญที่เหลืออยู่ขณะนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
Okay.
เหรียญแรกเป็นเนื้อทองแดงนอกลงยาสบายขาวแดงนะครับ เหรียญที่สองเป็นเนื้อทองสัตตะครับ เหรียญที่สามเป็นเนื้อทองทิพย์ เหรียญที่สี่เป็นเนื้อทองแดงลมดำ เหรียญที่ห้าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ และเนื้อที่หกเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ และเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นพิมพ์พระแม่นางกวักกวักเงินกวักทองนะครับ พุทธคุณด้านค้าขายโชคลาภพ่อค้าแม่ค้าไม่ควรพลาดนะครับที่จะนำรุ่นนี้ไปบูชา และทางช่องทางเพจก็พอมีเก็บนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆและก็ซินเดิมๆนะครับและบางเนื้อที่นำมาให้ชมก็อาจจะมีหลายเหรียญเพื่อนๆท่านใดสนใจบูชาก็ทักเข้ามาได้นะครับท้ายคลิปก็มีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรให้นะครับอย่าลืมกดติดตามทางช่องให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ